หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่นเกมผ่าน Steam ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel ด้วยนะฮะ นี้นะครับพี่ก็จะมาสอนวิธีการนะครับซื้อเกมใน Steam โดยใช้ True Money Wallet นะครับในการซื้อเกมนะท่านผู้ชมก็วิธีการง่ายๆนะท่านผู้ชมขั้นแรกเราต้องมี Account นะครับ Steam ก่อนนะฮะไปสมัครไปอะไรให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่ 2 ก็ต้องมีนะครับเงินใน True Money Wallet ก่อนนะท่านผู้ชม เมื่อเราทำการลง Steam บนคอมนะครับเกมที่เราอยากได้นะครับก็เข้าไปกดซื้อก่อนนะขั้นแรกนะครับให้เราซื้อเกมใน Steam ก่อนนะฮะท่านผู้ชมก็คือเข้าไปเกมที่เราต้องการ ผมก็จะเข้าไปซื้อเกม Fall Guys นะครับเขียน Fall Guys เห็นไหมท่านผู้ชม Fall Guys Ultimate Knockout นะฮะตรงนี้กดซื้อเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดนะครับหยิบใส่รถเข็นนะฮะ ผมก็จะไปซื้อเกม Table Banner นะฮะอีกเกมหนึ่งนะครับ Table Manner ซื้อมาอีกเกมหนึ่งปุ๊บกดเข้าไป แล้วก็กดหยิบใส่รถเข็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมผมก็จะกดที่คำว่าสั่งซื้อให้ตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ตรงกลางวิธีการชำระเงินนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ใช่ไหมวิธีการชำระเงินตรงนี้นะครับ ให้กดคำว่าเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ติ๊กนะครับตรงนี้นะครับโปรดเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ตรงนี้นะครับกดเลือกเป็น Mastercard นะครับตรงนี้ปุ๊บโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับมาที่แอป True Money Wallet ของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่าบริการทางการเงินนะครับ จะเห็นบัตรคำว่า V Card อยู่นะฮะ V Card บัตร True นะฮะตรงนี้กดติ๊กเข้าไปนะครับ V Card บัตร True แล้วก็กดคำว่าสร้างบัตรนะครับ Virtual V Card นะครับก็กดเข้าไปนะครับ กดสร้างบัตรเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปนะฮะท่านผู้ชมผมก็จะใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปนะ แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะจากนั้นกดถัดไปฮะ มันก็จะขึ้นมานะครับว่าชื่อบัตรของท่านไม่สามารถเปลี่ยนได้ภายหลังนะฮะก็โอเคเราต้องการที่จะใช้ชื่อนี้ก็กดชื่อนี้ไปเลยนะจากนั้นนะครับกดสร้าง Virtual V Card นะครับท่านผู้ชม กดไปนะฮะ โอเคนะครับนี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นบัตรไว้ซื้อของออนไลน์หรือว่าของต่างประเทศหรือว่าการซื้อเกมนะฮะก็จะขึ้นเป็นบัตรอย่างนี้พร้อมยอดเงินใน wallet นะฮะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการกดดูเลขบัตรนะฮะก็จะเห็นเลขบัตรใช่ไหมท่านผู้ชมให้เราทำการกดดูเลขบัตรนะฮะปุ๊บครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รอรหัส OTP OTP มันจะส่งไปที่โทรศัพท์ของเรานะฮะท่านผู้ชมผมก็จะเอารหัส OTP ในโทรศัพท์ของผมมาใส่นะครับคือมันจะส่งมาในกล่องข้อความนะฮะท่านผู้ชมก็ไปที่กล่องข้อความเราแล้วเอารหัสลงมาใส่นะฮะผมก็จะใส่เข้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเลขบัตร True แบบนี้นะครับขึ้นมาให้ดูนะท่านผู้ชมก็ให้เราทำการนำไปใส่นะครับท่านผู้ชม วิธีการง่ายๆก็คือเอาเลขนั้นไปใส่นะฮะท่านผู้ชมก็กลับมาที่หน้าการชำระเงินใน Steam นะท่านผู้ชมก็เลือกที่ Mastercard ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น Mastercard นะครับตรงนี้แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรของเราลงไปนะครับผมจะใส่หมายเลขบัตรลงไป แล้วก็ใส่วันหมดอายุนะฮะวันหมดอายุนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ด้านล่างนะครับรหัสเลขนะครับรหัสหลังบัตรนะฮะท่านผู้ชมรหัสหลังบัตรจะเป็น3ตัวนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ชื่อนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะที่เราได้ลงทะเบียนกับTrue Money Wallet ไว้นะครับแล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับลงไปนะฮะที่อยู่ใบเสร็จนะครับใส่รหัสไปรษณีย์นะครับแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับแนะนำให้เป็นบวก66แล้วก็ตามด้วยเลขนะครับบวก6ก็คือตัว0นั่นเองนั่นแหละท่านผู้ชมก็บวก66แล้วก็ตามด้วยเลขถัดไปนะฮะไม่เอาเลข0ขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปครับจากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมก็ให้เราทำการนะครับติ๊กเลือกนะครับยอมรับข้อกำหนดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าสั่งซื้อนะฮะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนี่ก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดติดตั้งเนื้อหาได้เลยนะฮะผมก็จะกดติดตั้งเนื้อหาไปนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเจ้าตัว True Money Wallet ของผมเนี่ยเงินได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือซื้อเกมแล้วเงินมันก็หักไปอัตโนมัติแล้วนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเช็คตรงนี้ได้หรือว่าจะกลับไปเช็คนะครับที่รายการของเราก็ได้นะครับท่านผู้ชมว่าเงินเหลือเท่าไหร่เห็นไหมท่านผู้ชมของผมถูกหักไป 577.53 บาทนะครับแล้วด้านบนนี่ก็จะถูกหักไปเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคือ เกมมัน558 บาทมันก็ต้องบวกภาษีเพิ่มนะครับก็เลย577 บาทนะครับท่านผู้ชมก็ผมไม่แน่ใจว่าภาษีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเขาเรียกนะค่าธรรมเนียมของการใช้บัตร Mastercard นะครับในครั้งนั้นนะฮะก็จะถูกหักออกไปนะครับบวกกับจำนวนเงินจริงนะท่านผู้ชมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการซื้อเกม Steam ผ่าน True Money Wallet นะครับง่ายๆสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปมีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับหลังจากนั้นก็เราก็สามารถที่จะซื้อเกมได้รัวๆนะครับเพียงแค่มีเงินอยู่ใน True Money Wallet นะครับก็สามารถซื้อเกมอะไรก็ได้แล้วนะฮะถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะถ้าหากใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามาในที่ Facebook BIGCOKE No 1 นะครับหรือว่า BIGCOKE No 1 นะ <laughs> ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยทักทายหรือสอบถามปัญหาได้นะฮะและถ้าใครอยากเล่นด้วยกันนะครับพี่ก็สตรีมเกมนะครับทุกๆ6โมงเย็นของทุกวันนะครับก็จะมีเกมหลากหลายแต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้พี่มาสตรีม Free Fire บ่อยนะก็เข้ามาพูดคุยทักทายแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะฮะอาจุกรูบ่อย หากใครอยากจะสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกมาได้ครับซึ่งสมัครสมาชิกของเราเนี่ยก็จะได้รับ rank ต่างๆนะครับถึง6 rank นะฮะท่านผู้ชมตามรายเดือนนะฮะก็จะมี rank ต่างๆที่ขึ้นไว้ข้างต้นเลยนะครับ Donate ผ่าน True Money Wallet ก็ได้นะฮะท่านผู้ชมก็เป็น Donate ขึ้นจอให้ด้วยนะครับเพียง 5 บาทนะครับเบอร์ก็อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะ5บาทเป็น Donate ขึ้นจอนะเบอร์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับ BIGCOKE ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ท่านมีความสุขกับการซื้อเกมมาเล่นนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอาจุกรูบอย